เกษตร 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
เกษตร 5G podcast ตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคุณอาคมมากทรัพย์ เจ้าของสวนกล้วยหอมทองมะละกอฮอลแลนด์ และพืชสวนผสมผสานที่จังหวัดอุทัยธานี เกษตรกรผู้ซึ่งไม่เคยนั่งรอให้คนมาซื้อ จะเป็นอย่างไรไปฟังกันครับ อันนี้พี่จะถามถึงเรื่องสิ่งสำคัญของเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะ เรื่องการขายปลูกได้ขายไม่ค่อยเป็น เห็นว่าน้องคมเนี่ยสามารถที่จะ มีตลาดหลากหลายมาก คนมาซื้อเนี่ยเยอะแยะมากมาย มันเป็นยังไงครับ
อ๋อ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับ ตัวเกษตรกรนะ
ครับ
ต้องทำของตัวเองอะ
ครับ
ให้มีคุณภาพ
ครับ
คุณภาพอย่างเดียวเลย
อืม
คุณภาพหมายถึงผิวสวยรสชาติดี
อืม อือฮึ
น้ำหนักได้
อืม
อะไรเราเนี่ยนะคุณภาพที่ดีนะครับ
อือฮึ
คือถ้าทำของพวกนี้ออกมาให้ได้อะ
อืม
ใครก็แล้วแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยก็จะมาซื้อเอง
อืม อืม
แล้วจะมาซื้อไม่ใช่ซื้อเยอะๆด้วยไม่ใช่ซื้อแบบ
นิดๆหน่อยๆ
ตัวนี้หน่อยนะ
อา
ซื้อแบบโอ้โห มีเป็น10 ตันเป็นหลายๆเป็นคันรถเขาก็จะซื้อเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าตลาดที่รับของของเราไปเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ไปส่งในลูกค้าของเขา
อ๋อ
ลูกค้าเขาอาจจะเป็นแบบเป็นห้างใหญ่ๆหลายๆเจ้าอ่ะและห้างทั่วประเทศอ่ะมันเป็นเยอะมากๆอ่ะ
อืม
แล้วของเราจะไปกว้างมากใหญ่มาก
อืม
และเราต่างหากที่ต้องทำสินค้าให้มีคุณภาพ
อืม
เรื่องปริมาณต่างๆเนี่ยแม่ค้าไอ้คนที่จะเอาสินค้าเราไปเนี่ยเขาต้องการอยู่แล้ว เขามีลูกค้าในมือของเขาที่จะส่งอยู่แล้วลูกค้าของเขาหมายถึงว่าร้านต่างๆนะที่เขาจะไปส่งต่อนะ
อืม อืม อัน
ของเราเราเนี่ยเป็นฝ่ายผลิต
อันนี้มันจะเป็นแบบประมาณพ่อค้าคนกลางอะไรอย่างงี้เปล่าที่เรามาซื้อของน้องของคม
ต้องแบ่ง step ให้ดี
อืม
ผมอยู่มาทุกอย่างเลยนะพี่
อืม
ผมทำเอง
อืม
ขายเองอะไรเอง
ขายด้วยเออ อืม
ซึ่งผมก็ทำแบบนี้มา
อืม
ที่ผมบอกว่าผมไปขายตามตลาดนัดอะไรเงี้ยคือถ้ามองในมิติของธุรกิจนะผมต้องผลิตเอง
อาๆครับ อืม
แล้วก็ค้าเองแล้วก็ส่งมือถึงผู้บริโภคเอง
อืม อืม
ค้าปลีกด้วยทั้งค้าส่งค้าปลีกแล้วผลิตผมทำมาณจุดนั้นนะผมทำมาหมด
อืม อืม
ทำ มาเยอะมาหมดแล้ว
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับว่าแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่า ถ้าหากเราจะได้มีรายได้ที่ดีจากอย่างใดอย่างหนึ่งเราต้องทำสักหนึ่งอย่างพอ
อืม อืม
ถ้าตัวเองจะเป็นผู้ผลิต
อืม
ก็ต้องทำเป็นผู้ผลิตอย่างเดียวแต่ถ้าเหตุผลของการเป็นผู้ผลิตให้ที่ดีก็คือต้องมีคุณภาพ
อืม ครับ
นะครับ เยอะๆยิ่งดี
อืม อืม
ถ้ามีคุณภาพนะยิ่งเยอะ
อืม
ตลาดเราจะยิ่งเยอะยิ่งมีความต้องการเยอะ
อันนี้แสดงว่ากล้วยหอมทองของน้องคมเนี่ย
ครับ
ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่มากอย่างนั้นไหม
ต้องบอกว่าในตลาดนี้พูดถึงในวงการกล้วยเลยนะไม่ใช่เฉพาะของผมหรอก
อืม อา
แค่กล้วยทั่วประเทศเนี่ย
เอา เฉพาะกล้วยหอมทอง
ยัง เฉพาะกล้วยหอมเนี่ยนะ
อา
ตลาดมีความต้องการมาก
อา
วันหนึ่งเป็น เขาเรียกเป็นลูกๆอะนะ
อืม
วันหนึ่งเป็นแสนๆลูก
เหรอ
ที่ต้องการเข้าร้านสะดวกซื้อนะ
อืม
วันหนึ่งเป็นแสนๆลูก
อืม
ตอนนี้อาจพวกบริษัทใหญ่ๆ
อืม
อาจจะทำได้แค่ประมาณสัก 80,000 ลูก
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ย
เออๆๆๆแต่ว่าถ้าเรา สามารถมีกำลังการผลิตได้มากกว่านั้น
ถ้าสมมติเราสามารถผลิตได้วันละสักแสนลูกอ่ะ
อืม
เขาก็ซื้อเราทั้งหมดอ่ะแสนลูก
ขายลูกหมดเลย
ได้หมดแหละ
ของน้องคมได้สักกี่หมื่นลูก
ตอนนั้นนะคือเวลาเขาซื้อนะเราซื้อเราไปกิโลนะแต่เวลาเขาไปเอาของเราไปขายนะเขาก็จะไปเฉือนเป็นลูกๆขายนะ
อา อา แล้วก็เขาก็ไปตัด อา
เฉือนไปเป็นลูกขายอันนี้คือว่าในวงการเขาพูดกันนะว่า
อ๋อเป็นอย่างงั้น อืมๆ
ต้องการเยอะเยอะกว่าที่ผลิตได้เพราะกล้วยทั่วประเทศหนึ่งวันหนึ่งก็แค่ไม่
อื มๆ
มันก็ไปหลายตลาดนะ
อืม
หลายตลาดแต่ส่วนที่เป็นร้านสะดวกซื้อเนี่ยเยอะอีกเยอะที่เขาต้องการ
อ่าพี่เข้าใจถูกเนาะปลูกด้วยขายด้วยในตลาด
ครับ
ก็คือในตำบลเราอำเภอเราอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้พูดถึงขายในชุมชนนะ
ในชุมชน
ใช่
แล้วที่อื่นเราเคยไปส่งที่อื่นด้วยไหมนอกจากไอ้พ่อค้าคนกลางจะมารับไปขายหรือว่าเอาไปขายตามห้างตามร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยจังหวัดอื่นเราไปไหม
นั่นแหละ ถ้าพูดถึงส่งตามตัวจังหวัดอื่นอ่ะมันก็
อืม
จังหวัดที่เราเคยไปมันก็คือที่เราขับรถส่งไหวอ่ะ
อืม
ในอำเภอใกล้เคียงก็มีไกลที่สุดก็น่าจะด่านช้างสุพรรณนะคือถ้าไกลมากกว่านั้นก็เปลืองเปล่าๆมีค่าขนส่งเปลืองค่าขนส่งอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม อืม นึกเห็นทีมงานบอกว่าเคยไปขายนอกเขต
นอกเขต
น
ก็ประมาณนอกอำเภอนอกชุมชนนี่แหละ
นอกเขต นอกจังหวัดอุทัยไม่มีไม่เคยไปเหรอ
เวลามีเยอะ ก็มีที่เนี่ยสุพรรณ
สุพรรณ
คือจังหวัดผมไม่อยากให้คิดว่าไอ้ระยะทางจังหวัดหรือข้ามจังหวัดจะเป็นประเด็นสำคัญนะ
อ๋อโอเค
มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีที่ขาย
อืมอืมอืม
ขอมีที่ขายตรงไหนก็ได้
อืมอืม
เพราะยังไงก็แล้วแต่ประเทศไทยเหมือนกัน ไม่ว่าจังหวัดไหนครับขอให้เรา
อืม
มีสินค้าแล้วไปส่งมือถึงมือลูกค้า
อืม
คือของของเราไม่ใช่ว่าเน่าคาไร่อะไรเงี้ยแค่นั้นเป็นพอ
อืม อ๋อเออเนาะ
แค่นั้นเป็นพอประสบความสำเร็จแล้ว
เออ โอเคนอกจากกล้วยหอมทองมะละกอด้วยใช่ไหมมะละกอด้วยไหม
มะละกอเนี่ยมันจะแตกต่างจากกล้วย
อืม
แตกต่างจากกล้วยเหมือนกันเพราะว่า
อืม
มะละกอเนี่ย มันจะเป็นพืชที่ ที่เป็นเฉพาะเหมือนกันนะเวลาคนชอบอ่ะเขาก็จะกินติดนะกินติดมันจะไม่ได้มีฤดูกาลที่
อืม อืม
มัน ที่ กล้วยอ่ะกล้วยมันก็จะเป็นสม่ำเสมอของมันไปอะนะสม่ำเสมอ
อืม
นั่นของมันไป
อืม
มีทุกครั้งแหละเวลาไปตลาดเนี่ยจะมีกล้วยขาย
อืม ครับแต่มะละกอ
มะละกอมันจะมีช่วงถูกช่วงแพงช่วงออกมากออกน้อย
อ๋อ อ๋อ
มันจะขึ้นอยู่กับอากาศเป็นสำคัญด้วยมะละกอถ้าอากาศร้อนมากๆมันจะไม่ค่อยติดดอก
อืม อืมอืม อ๋อเหรออืม
ดอกก็ไม่ติดเลยนะ
อืม
อาจจะโผล่มานิดนึงแล้วก็ร่วงดอกร่วงมันก็จะไม่ติดมันจะช่วงที่มันไม่ติดเนี่ยอีกประมาณ4 เดือนให้หลังเนี่ยมันจะแพง
อือฮึ
เพราะว่ามันไม่มีมันจะน้อย
อืมจะน้อยลง
จะน้อยลงแล้วมะละกอเป็นพืชที่เป็นเฉพาะตัวของมันอ่ะ มันเป็นรสชาติ ที่อร่อย
อืม
หวานดีอะไรเงี้ยนะแล้วก็ดีต่อสุขภาพกินแล้วว่า
อืมอืม
โรคขับถ่ายดี
อืมอืม
มะละกอนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนรักสุขภาพเนี่ยจะชอบ
อืม
จะชอบ
ขี้
จะชอบมากเลย
พุ่งปรู๊ดเลยนะ
<laughs> นั่นแหละประมาณนั้นนะครับมะละกอ
<laughs> ประมาณนั้นเลยนะอ่าไว้สำหรับถ่ายท้องได้ดีนะ
ถ้าหากว่าคนรักสุขภาพดีๆนะผมว่ามะละกอเป็นพืชที่ดีมีประโยชน์มากเลย
เออ อืม อืม
มันมีวิจัยเลยนะอันนี้ผมก็ด้วยความที่ใฝ่รู้นะ
อืม อืม
ก็ไปเจอวิจัยหนึ่งอะมีคนบอกว่า มะละกอเนี่ยเป็น king of fruit
อืม อ่ะ
king เลยนะ king of fruit เลยนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ในบรรดาผลไม้ต่างๆเนี่ยเขายกให้มะละกอเนี่ยเป็น
อ่า
king เลย
อืม
อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าเขาเรียกว่าสารที่มีประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยในมะละกอเนี่ยมันจะมีมากกว่าพืชอื่นๆ
อืม อืม ครับ
ทั้งหมดเลยวิตามินซี
อืม
อะไรทั้งหลายเนี่ยมะละกอก็มี
อืม อืม
เบต้าแคโรทีน
อืม
บางสิ่งบางอย่างพืชหลายอย่างไม่มีแต่มะละกอ
อืม อืม
มีมากกว่าพืชที่มันมีอยู่แล้วก็
อืม
มีมากกว่าแครอทก็มีอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืม
อะไรประมาณเนี้ย
โอเค พี่อยากให้น้องคมฝากอะไรให้กับเกษตรกรไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ที่จะปลูกกล้วยหรือมะละกอเท่านั้นนะเกษตรกรทั่วประเทศ อะไรก็ช่างอ่ะฝากให้ผมให้พี่นิดนึงอ่ะ
คือเกษตรกรทุกคนนะ ไม่ว่าพืชไม่ว่าปลูกอะไรก็แล้วแต่นะ
อืม
ก็ต้องเต็มที่จริงจัง
อืม อืม
ไม่ว่าจะอาชีพไม่ว่าจะปลูกอะไรก็แล้วแต่เต็มที่
อืมอืม อืม
เน้นและรู้จริง
อืม
รู้ไม่ใช่กว้างอย่างเดียวรู้ลึกด้วย
อืม
เวลาปัญหาเกิดอะไรเกิดเนี่ยเราจะได้แก้ปัญหาได้เพราะปัญหามันมีทุกอย่างแหละ
อืม อืม
ทุกพืชมันมีปัญหาของมัน
อืม อืม
จะโรคจะแมลงจะฤดูกาลอากาศสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อสิ่งที่เราทำ
อืม อืม ครับ
นะครับ ก็ต้องเต็มที่ของมันนะผมก็คงจะไม่บอกในรายละเอียดหรอกว่าทำแบบนี้ดีแบบนั้นดีอ่ะมันต้องลงมือปฏิบัติ
อืม ครับ
บางคนน่ะทำไปนิดหน่อยแล้วก็ล้มเลิก
ครับ
แล้วก็มาโทษดินโทษฟ้าว่าไม่ดีแต่หารู้ไหมตัวเองอาจจะไม่มีความรู้อาจจะไม่มีคุณสมบัติทำสิ่งนั้นไม่ดีก็ได้
อืม อืม ครับ ครับ
เพราะคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะมันมีให้เราอ่ะไปเรียนรู้ไปก้าวตามคนที่ประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
ขึ้นอยู่กับเราต่างหากที่ว่าเราจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่า
ครับ
แต่ละพืชทุกตัวเนี่ยผมปลูกหลายอย่างนะที่ผมเกริ่นให้ฟังนะตั้งแต่
อืม อืม
ตั้งแต่กล้วยมะละกอส้มโอทุเรียนและพืชอื่นๆที่ผมไปเรียนรู้ก็มีอย่างอินทผลัมผมก็ซื้อพันธุ์มาปลูกมาลองดูซิว่ามันเป็นยังไง
อืม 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 อืม
อร่อยไหม
อืม
อะไรเงี้ยผมก็ลองปลูกก็มีแม้แต่อะโวคาโดผมก็ลองดูว่าสภาพพื้นที่เนี้ยปลูกได้ไหมเพราะได้ข่าวว่าไก่เกลี่ยเขาปลูกได้
อืม อืม อืม
เขาปลูกนั้นเล่นเล่นนะเขาจะออกลูกได้เลย
อืม
เราก็เอาหาพันธุ์มาปลูกมั่ง
ครับ
อะไรประมาณนี้ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
อันนี้พูดได้ไหมว่าเกษตรกรเราไม่ควรจะปลูกพืช อย่างเดียว เชิงเดี่ยวหรือไง
ผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าถ้าผมพูดไปเนี่ยมันก็จะเป็นหลายอย่างนะเกษตรกรมันปลูกหลายอย่าง
อืม
ตั้งแต่ พืชไร่พืชสวน
อืม
แม้แต่ข้าวอ้อยน้ำ
อืม
ยางพาราพวกนี้เกษตรกรมันยินหลายอย่างมากเลย
อืม ครับ
คือไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะคือทำสิ่งนั้นให้เต็มที่จริงๆจังๆ
อืม อืม
การทำหลายอย่างก็ดี
ครับ
เพราะเราจะได้รู้หลายอย่างแต่ควรจะเอาจริงเอาจังสักอย่างหนึ่งจะเป็นผู้ผลิต
อา อ๋อ อืม
ก็เป็นผู้ผลิตไปอย่างเต็มที่
อืม
ไม่ใช่เอาดีสักทุกอย่าง
อืม
มันจะไม่ดีสักอย่าง
มันจะไม่ได้เรื่อง
ผมขอบอกเลยนะเพราะผมทำมาแล้วหลายๆอย่าง
อืม อืม
ก็จะรู้ไงว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าจะปลูก ไม่ใช่ว่าจะปลูกด้วย แปรรูปด้วย
อืม
พ่อค้าคนกลางด้วยไปขายปลีกเองด้วย
อืม โอ้เหนื่อยตายเลย
ถ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม
คุณต้องไม่ใช่เกษตรกรแล้วแหละ คุณต้องเป็นเจ้าสัว CP แล้วแหละ
Why?
อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ
ครับ
คุณต้องเป็นระดับเจ้าสัวคุณต้องถึงประสบความสำเร็จได้ทุกๆอย่างได้แต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
ครับ อาๆครับ
แต่เราเป็นเกษตรกรนะ
ครับ
เราคือผู้ผลิตเราควรจะเน้นในเรื่องของการผลิตให้ดีมีคุณภาพสักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
แค่นั้นนะครับแต่ถ้าคนที่ทำแล้วปลูกพืชผักหลายๆอย่าง
อา อืม
แล้วก็ไปขายตามบ้านตามชุมชนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดี
ครับ
เพราะว่า ก็จะได้ไม่ต้องซื้ออะไรที่ปลูกได้อะไรได้ก็ปลูกไปอะไรไปขายเองได้ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งแต่ว่าเป็นแค่รายได้แค่รายได้แบบเสริม
อืม ครับ
ถ้าเป็นรายได้หลักจริงๆเนี่ยอย่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นรายได้หลักถ้าจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นรายได้หลักคุณต้องไม่ใช่เกษตรกรคุณต้องเป็นระดับเจ้าสัว
อืม อืมโอเค
เราต้องคิดในหลายๆแบบอะถ้าจะเอาดีสักอย่างหนึ่งนะ
ครับ
เอาแค่อย่างเดียว
ครับ
เอาดีอย่างเดียวไม่ใช่เอาดีสักทุกอย่าง
ครับ
เพราะเราเป็นเกษตรกรแค่เกษตรกรนะ
ครับ ครับ
มีคนบอกว่ารู้อะไรรู้ก็จางแต่อย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล
อา ไง
เนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่ที่ผมอยากฝากเกษตรกรไว้นะครับ
ครับ
คือเราทำเนี่ยสิ่งที่เราขายได้เนี่ยนะ
อืม
ลูกค้าที่เราเขามาซื้อเราเนี่ยนะ
อืม
เขาไม่ได้มาซื้อแค่สินค้าเรา
อืม
เขาซื้อคุณภาพของสินค้าเรา
อืม
นะครับ เราผมทำกล้วยไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาซื้อกล้วยผม
อืม
กล้วยคนอื่นเขาก็มีเขาไปซื้อคนอื่นก็ได้
ครับ ครับ
แต่ที่ของผมแล้วเขาซื้อผมเนี่ย
อืม
เขาวิ่งมาหาผมเนี่ยเพราะผมดีมีคุณภาพ
อืม
ก็เลยอยากจะฝากคนทำไว้ว่า
อืม
ต้องทำของให้ดีมีคุณภาพแล้วตลาดก็จะมาหาเราเอง
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับคุณนะคุณกล้าทำของที่มีคุณภาพหรือเปล่า
อืม
นะครับ
คุณสามารถทำสินค้าผลผลิตของเราให้มีคุณภาพได้เท่านั้นจบ
ถ้าพูดปลูกอะใครๆก็ปลูกได้
อืม
แต่ปลูกแล้วให้ออกผลผลิตให้ออกมาดีมีคุณภาพอะอันนี้แหละเป็นความท้าทายที่คุณจะต้องก้าวข้ามให้ได้นะครับ
อืม
พูดถึงเกษตรกรนะที่
ครับผม ครับ
คนที่ต้องการจะทำตัวเองให้อยู่ได้อาจจะมาจากอาชีพอื่นและต้องการที่มาเป็นเกษตรกรนะ
ครับ อืม
คุณภาพเรื่องสำคัญ
ครับ
เราปลูกเอง เราไม่ได้กินคนเดียวเราปลูกให้คนอื่นก็กินด้วย
ครับ อืม
คนอื่นเขาต้องการเนี่ย ถ้าเขาต้องการของดีมีคุณภาพเนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อเราเองแหละ
เออ <chuckles> มันขายตัวเองได้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเรามีคุณภาพเนาะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับครับ
ครับ
โอเค
เป็นเกษตรกรคุณภาพจริงๆน้องคมอาคมมากทรัพย์อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยกับ Kaset 5G นะครับในช่วงท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ